เรื่องโจร500หลายท่านที่เคยเป็นคนยุคเก่า อาจจะเคยได้ยินคำว่าโจร500ทำไมต้องโจร500โจร200-300ไม่ได้หรือ ทำไมต้องโจร500ชื่อนี้ได้มาแต่ที่ใด นิทานปรัมปราบางเรื่องที่เกี่ยวกับโจร ที่มีคุณธรรม ปล้นคนรวยช่วยคนจนก็มีอยู่มากมาย แล้วเราเคยสงสัยไหมว่า ทำไมจึงนิยามคำว่า500อันนี้มีที่มาที่ไปเหมือนกัน ต้องบอกก่อนเลยนะว่า วัฒนธรรมไทยของเรานั้น ถือว่าลอกมาจากวัฒนธรรมอินเดีย ผ่านคัมภีร์พระไตรปิฎก ซึ่งอธิบายวิถีชีวิตผ่านนิทานในพระไตรปิฎก ที่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยสอนลูกสอนหลานมาตั้งแต่โบราณกาล อาจจะไม่ได้ลอกวัฒนธรรมอินเดียมาทั้งหมด แต่เชื่อแน่ๆว่า ไม่ต่ำกว่า 50% ของวัฒนธรรมอินเดีย เอาที่เห็นง่ายๆ ชื่อที่เราตั้งนี่แหละ ส่วนมากก็มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ผ่านความเชื่อทางศาสนาและวัฒนธรรม ล้วนแต่มีอิทธิพลในสังคมไทย อันนี้เป็นเพียงแค่ยกตัวอย่าง ยังมีอีกมากมาย โจร500เนี่ยคือนิยามความโหดร้ายโหดเหี้ยมของโจรในสังคมไทย ถ้าพูดถึงความโหดร้ายแล้วเนี่ยต้องยกให้พวกโจร500เป็นผู้ผิดสถานเดียว เหมือนกับพูดถึงการทำให้หมู่คณะแตกแยก ก็ต้องพูดถึงพระเทวทัตเป็นผู้รับกรรมไป ถามว่าโจร500ที่มีคุณธรรมมีไหม ถ้าพูดถึงโจรแล้วเนี่ย ถึงจะมีคุณธรรมหรือไม่มีคุณธรรมก็ตาม โจรก็ยังเป็นโจรอยู่วันยังค่ำ หากินโดยไม่สุจริต ยิ่งสมัยเนี้ยโจรในคราบนักบุญ โจรในคราบผู้ดีโจรในคราบผู้รักษาความยุติธรรม มีไหมในสังคมไทย คงจะไม่ต้องอธิบายมากมีหมดทั้งนั้น แต่จะมีมากมีน้อยเท่านั้นแหละ บางคนตีเนียนมาในคราบของผู้ดี คือคนที่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นก็อาจจะจัดเข้าในจำพวกโจรก็ได้ มันขึ้นอยู่กับการตีค่า คำนิยามที่ใช้ คือกำลังจะบอกว่า ในทุกๆวันนี้โจรมันมีอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองกันนั่นแหละ มันมีทุกรูปแบบมันมาทุกรูปแบบ แต่เราใช้คำพูดคำนิยามให้มันดูดีเท่านั้นแหละ ทุจริตอย่างนั้นทุจริตอย่างนี้มันก็จัดเข้าในจำพวกโจรทั้งนั้น หรือว่าไม่ใช่ หรือว่าไม่จริง คนพวกเดียวกันเนี่ยพยายามหาคำพูดเพื่อมาหลอกตัวเอง เพื่อมากลบเกลื่อนความผิดของตัวเองด้วยคำพูดที่สวยหรู มันทำให้ลดความรุนแรงในด้านการทุจริตในด้านการกระทำ ก็พวกโจร500ที่สมัยก่อนนั้นพูดไว้ ใครก็ตามที่ลักเล็กขโมยน้อยจัดเข้าในจำพวกโจร500ทั้งหมด ถือว่าเป็นการคาดโทษ หรือลงโทษทางสังคมไว้ก่อน ดีกว่าที่เราจะรักษาหน้าของโจรในคราบผู้ดี สมัยก่อนเนี้ยว่าโจรผู้ร้ายชุกชุมมากแล้ว แต่สมัยนี้ยิ่งมากกว่าอีก มันมีทุกซอกทุกมุม มันมีอยู่ทุกหน่วยงานทุกองค์กร มันจะเปิดเผยตัวตนออกมา ก็ต่อเมื่อมันมีผลประโยชน์นั่นแหละ ฟังดูเหมือนจะไปกล่าวหา หรือดูหมิ่นหน่วยงานองค์กรต่างๆ ก็เพราะเราใช้คำนิยามที่สวยหรู เราไม่ใช้คำนิยามที่รุนแรง มีมาตรฐานเดียวกัน คือพวกที่ทุจริตจัดเข้าในจำพวกโจรทั้งนั้น มุมมองความผิดที่จะทำผิด ที่จะทำไม่ดี มันก็ลดน้อยลง เราต้องประณามคนพวกนี้ ส่วนจะผิดหรือจะถูกประการใดนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับคนในสังคม นิยามกำหนดเอาไว้ สมัยพุทธกาลมีโจรกลุ่มหนึ่ง มีสมาชิกทั้งหมด 499 คน ยังขาดอีกคนเดียวเท่านั้น ถึงจะครบ 500 ถือว่าเป็นที่เลื่องลือกล่าวขานในด้านความโหดเหี้ยม ผู้คนต่างหวาดกลัวไปทั่วแคว้นมคธ ไม่ใช่แค่ปล้นธรรมดา ไปปล้นหมู่บ้านไหน ต้องมีการฆ่าเกิดขึ้น เห็นชาวบ้านเป็นไม่ได้ ต้องแสดงให้รู้ถึงกิตติศัพท์ เป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้าน คือต้องเข้าใจว่า พวกโจรในสมัยนั้นน่ะ เขาก็นับถือเทพเจ้าเหมือนกัน อย่างเช่น เจ้าแม่กาลี ต้องเอาเลือดเนี่ยไปเซ่นไหว้ หรืออาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ เมื่อจะออกไปปล้น ก็ต้องไปบนบานศาลกล่าวเจ้าแม่ไว้ ถ้าออกปล้นก็จะเอาเลือดมาเซ่นไหว้ น่าจะเป็นลักษณะนี้ ดูได้จากอะไร ก็ดูได้จากชาวพื้นเมืองของอินเดีย ชาวพื้นเมืองของเนปาล เวลามีเทศกาลที่สำคัญอะไรต่างๆ ก็จะมีการตัดหัวแพะเพื่อบูชายัญ สมัยพุทธกาลนั้นน่ะ เห็นได้ทุกที่ สมัยนี้ก็ยังคงเหลืออยู่ แต่มีชายคนหนึ่ง เอกลักษณ์ของแกเนี่ยจะมีตาเหลือกออกมาจากเบ้าตา เคราก็จะมีสีแดง ใครเห็นก็เป็นต้องกลัว เด็กเห็นก็ต้องร้องไห้ หรืออาจจะเป็นเพราะหน้าตาของแก เป็นที่น่ากลัวของชาวบ้าน จึงทำให้แกเนี่ยไปสมัครเป็นลูกน้องของพวกโจรกลุ่มนั้น บุกไปยังถิ่นของพวกโจรที่อยู่บนภูเขา โจรลูกน้องที่เฝ้ายามอยู่ก็ถามว่า ไอ้เจ้าตาเหลือกเขาแดง แกมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ไม่รู้เลยว่าที่เนี่ยเป็นที่ไหน โอ้ยข้ารู้ ที่มาที่เนี่ย ก็เพราะอยากจะมาสมัครเป็นโจรด้วย พอจะได้ไหม ลูกน้องก็ตอบปฏิเสธไปหลายครั้ง นายขาวแดงเนี่ยก็ยังยืนกรานที่จะเป็นโจรให้ได้ คิดไปคิดมามันก็น่าแปลก คนดีๆส่วนมากเนี่ยไม่ได้คิดที่อยากจะไปเป็นโจรโดยตั้งใจ อาจจะเป็นโจรเพราะความอดอยาก ขี้เกียจทำงาน อาจจะเป็นลักษณะนี้ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คนสมัยก่อนนั้น จัดลำดับชั้นตามวรรณะ พวกทาสก็เป็นชนชั้นล่าง ที่ล่างสุดก็คือพวกจัณฑาล พวกนี้เป็นคนเหลือเดนของสังคม ว่าอย่างนั้นเถอะ แต่นายขาวแดงเนี่ย เลือกที่จะเป็นโจรโดยความตั้งใจ หรืออาจจะเป็นเพราะต้องการแก้แค้นพวกที่เก็บสวย พวกที่เอารัดเอาเปรียบเกษตรกร เมื่อพูดถึงเรื่องสวยแล้วเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่า สมัยนั้นน่ะ เก็บจนแทบไม่เหลือไว้กินด้วยซ้ำไป หรือเพราะเหตุนี้นี่เอง จึงทำให้คนเลือกที่จะไปเป็นโจรมากกว่า เพราะทนการกดขี่ข่มเหงจากเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้ ลูกน้องโจรจึงจับตัวพาไปหาหัวหน้า ท่านหัวหน้าขอรับ ชายคนนี้อยากจะมาเป็นโจรกับพวกเรา กับผมดูแล้วหน่วยก้านก็ดี ดูท่าทางน่าจะโหดเหี้ยมใช้ได้ พอหัวหน้าโจรเห็นเท่านั้นแหละ โอ้ไอหมอเนี่ย มันน่าจะโหดเหี้ยมใช้ได้ จึงแกล้งลองถามนายคราวแดงว่า ถ้าเข้าไปในหมู่บ้านเจ้า เกิดพ่อแม่เจ้าเห็นหน้าพวกเราแล้วเนี่ย เจ้าจะสามารถฆ่าพ่อแม่ปิดปากได้ไหม ด้วยความที่พ่อแม่ของนายคราวแดงเนี่ยตายหมดแล้ว กระผมเนี่ยสามารถฆ่าได้หมดนั่นแหละ ใครที่มาขวางก็จะฆ่าไม่ไว้หน้า หัวหน้าเนี่ยก็เริ่มจะคิดหนักแล้ว ถึงขนาดฆ่าพ่อแม่ตัวเองได้ ต่อไปในอนาคตข้างหน้า ถ้าเกิดเราผิดใจมัน มันก็จะฆ่าเราก็ได้ จึงตอบปฏิเสธไปว่า อุ้ย ไม่รับไม่รับ สมาชิกของพวกเราเนี่ยเต็มหมดแล้ว ทั้งลูกน้อง ทั้งนายขาวแดง ขอร้องยังไง หัวหน้าโจรก็ไม่รับ นายขาวแดงเนี่ยก็เลยคิดว่า ถ้าไม่ได้เป็นโจร แต่ก็ขออยู่อาศัยกับพวกโจรนี่แหละ มาถึงขนาดนี้แล้ว จะต้องกลับไปอย่างเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรี ถ้ายังไงก็ขออยู่ปฏิบัติโจรลูกน้อง คนสนิทหัวหน้านี่แหละ คอยรับใช้ เผื่อว่าหัวหน้าจะเห็นใจ นายขาวแดงก็คิดอยู่แล้วว่า ไม่วันใดก็วันหนึ่ง จะได้เป็นมหาโจรอย่างสมใจ จึงทำตัวดี คอยรับใช้โจรเหล่านั้น พออยู่นานๆเข้าก็เกิดความคุ้นเคยกับพวกโจร ก็จึงได้รับการสนับสนุนจากพวกโจรเหล่านั้น หัวหน้าโจรเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะหาข้ออ้างอะไรมาปฏิเสธ เอารับก็รับ นายคราวแดงเพิ่งเข้าแก๊งมาหมาดๆ ก็จะได้ออกปล้นเป็นครั้งแรก โจรพวกนี้จึงมี500จึงกลายเป็นโจร500ทางด้านของพระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ทราบว่าชาวบ้านเนี่ยหวาดกลัวเดือดร้อนกันมาก ไม่เป็นอันทำมาหากิน เพราะกลัวพวกโจรเนี่ยมาปล้นฆ่าชาวบ้าน จึงสั่งให้จัดตั้งกองกำลังพิเศษ ใช้สายลับไปสืบข่าว รายงานความเคลื่อนไหวของพวกโจร พวกโจรจะมุ่งหน้าไปทางไหน และคิดว่าน่าจะปล้นหมู่บ้านไหน เมื่อทราบแน่ชัดแล้ว ก็เตรียมรอดัดหลังพวกโจรทันที จะเตรียมกองกำลังหลายกองพัน เพราะว่าโจรพวกนี้มันไม่ธรรมดา พวกมันนี่โหดเหี้ยมมาก จึงต้องเตรียมไว้หลายกองพัน พวกโจรปล้นกันเสร็จเรียบร้อย ก็ฆ่าชาวบ้านเส้นเจ้าแม่ไปหลายคน กินดื่มฉลองกันอย่างเพลิดเพลินสนุกสนาน เกิดชะล่าใจ ไม่นานพวกโจรเหล่านั้นก็ถูกกวาดล้างจนสิ้นซาก โดยไม่ได้ต่อสู้แม้แต่คนเดียว ถือว่าเป็นการเตรียมการมาดี นับได้500คนพอดี ชาวบ้านต่างพากันเรียกว่า พวกโจร500พวกโหดเหี้ยม เข่นฆ่าได้กระทั่งชาวบ้าน จึงเป็นที่กล่าวขานมาจนปัจจุบันนี้ ถ้าว่าพวกโจรก็ต้องโจร500ไม่ว่าจะเป็นลักเล็กขโมยน้อย ก็จัดเข้าในพวกโจร500ทั้งหมด พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยไม่ได้วินิจฉัยอะไรมากมาย สั่งนำตัวไปประหารได้ทันที เนื่องจากเพชฌฆาตมีไม่กี่คน โจรตั้ง500คน ถามชาวบ้านคนไหนอยากเป็นนักฆ่าพวกโจรนี้บ้าง ก็ไม่มีใครอยากจะให้มือตัวเองเนี่ยเปื้อนเลือด นายทหารจึงถามพวกโจร มีใครอยากจะรอดชีวิตบ้าง ถ้าใครอาสาจะมาเปลี่ยนเพชฌฆาต เราก็จะไว้ชีวิต พวกโจรในต่างมองหน้ากันหลอกแหลกหลอกแหลก ถือคติว่า พวกเราเนี่ยไม่ทำร้ายพวกเดียวกัน คือต้องเข้าใจว่า โจรสมัยก่อนนั้นน่ะ เขามีสัจจะไม่ว่าจะในหมู่โจรด้วยกัน หรือในที่ไหน โจรพวกใด หรือโจรกลุ่มใดก็ตาม ถ้าว่าทำแล้ว ก็จะมีความกล้าหาญอย่างมีเกียรติของพวกโจร คือกล้าทำก็กล้ารับ ไม่กลัวตาย มีสัจจะว่าอย่างนั้นเถอะ ไม่เหมือนทุกวันนี้ กล้าทำแต่ไม่กล้ารับ ทั้งที่หลักฐานมันชัดเจน มีเงินมีอำนาจก็รอดตัวไป โจรคราวแดงเนี่ยอาสาที่จะจัดการให้เอง เพราะแกเนี่ยยังไม่ได้ซึมซับวิถีและวัฒนธรรมของพวกโจรมากเท่าไหร่ สังหารพวกโจรอย่างไม่สะทกสะท้านเลย เป็นจริงอย่างที่หัวหน้าโจรสันนิษฐานไว้ไม่มีผิด โจรเคราแดงจึงได้ฉายาว่า เพชฌฆาตเคราแดง เป็นที่โจทย์ขานเป็นที่ยอมรับ เมื่อมีการประหารนักโทษ จึงได้รับความไว้วางใจจากพวกทหาร เขาเป็นเพชฌฆาตมา55 ปี เนื่องจากมีอายุมากแล้ว พอไปประหารนักโทษเนี่ย ก็ต้องฟันหลายทีจึงจะขาด จึงทำให้นักโทษเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากก่อนจะตาย นายทหารจึงให้เพชฌฆาตเคราแดงเนี่ยปลดเกษียณ ถ้าทุกวันนี้ปลดเกษียณก็จะมีบำเหน็จบำนาญให้ แต่ในสมัยนั้นไม่มี มีแต่พวกชาวบ้านนี่แหละ เพื่อที่จะตอบแทนคุณงามความดีของเขา ก็ให้ผ้านุ่งผ้าห่มสัตว์เลี้ยงเล็กน้อย เพื่อเป็นของตอบแทน แต่ว่าก่อนที่จะลงจากตำแหน่ง ชาวบ้านก็มีการจัดเลี้ยงเล็กๆน้อยๆให้ คือต้องเข้าใจว่าพวกเพชฌฆาตหรือพวกรับจ้างฆ่าสัตว์ เพื่อเซ่นไหว้ตามเทวสถานต่างๆนั้น ไม่ได้เป็นที่ยอมรับในสังคมเท่าไหร่ จัดเข้าในจำพวกจัณฑาล เมื่อวาระสุดท้ายของการทำงาน จึงทำให้เป็นที่ยอมรับ เอาข้าวของอะไรต่างๆ อาหารของคนมีฐานะ เช่น ข้าวมธุปายาส อาหารพวกนี้ถือว่าเป็นของคนชั้นสูง จำพวกเศรษฐีจึงจะกินได้ คือจำพวกนมเนี่ยเข้าใจว่าสงวนไว้ให้กับคนที่มีฐานะ ถามว่าคนธรรมดาทั่วไปกินได้ไหม กินได้ แต่ต้องเข้าใจสังคมสมัยนั้นด้วย คุณจน คุณเป็นทาส คุณต้องเจียมตัว อย่าทำตัวเทียบชั้น ลักษณะนี้ คือพวกทาสกรรมกรนั้นน่ะ ห้ามไม่มีสมบัติ ต้องทำงานแลกข้าวกินอย่างเดียว เขาจะให้อะไรกินก็ต้องกิน นายบางคนดีหน่อย ก็เลี้ยงดูปูเสื่อพวกทาสกรรมกรเป็นอย่างดี ในวันลาตำแหน่งเพชฌฆาตประจำเมือง ชาวเมืองทั้งหลายก็มาถามว่า อยากได้อะไรบ้าง พวกเราอยากจะตอบแทนท่าน เพชฌฆาตขาวแดงก็บอกความรู้สึกกับชาวเมืองว่า โอ้ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ตนเองยังไม่เคยได้นุ่งผ้าใหม่ ไม่เคยได้กินข้าวมธุปายาส น้ำอบน้ำหอมก็ไม่เคยได้ทา ไม่เคยได้ตกแต่งด้วยดอกไม้เลย พวกชาวเมืองก็ได้จัดเตรียมตกแต่งให้ที่กระต๊อบท้ายเมือง เคยเห็นในหนังสือหรือสารคดีเกี่ยวกับประเทศอินเดียไหม เขาก็จะมีการตกแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรต่างๆ ให้รู้ว่าเนี่ย วันนี้เป็นวันสำคัญของคนนั้นๆ เหมือนกับการอภิเษกบูชา หรือยกให้เป็นบุคคลดีเด่น ลักษณะเนี้ย และไม่ใช่ใครจะทำได้ ต้องเป็นที่ยอมรับของชาวเมืองด้วย และวันนั้นน่ะ พระสารีบุตรก็ออกจากสมาบัติ ท่านก็ตรวจดูว่า จะออกไปบิณฑบาตสงเคราะห์ใครดี นายเพชฌฆาตเขาแดงก็แวบเข้ามาในข่ายพยานของพระเถระ รู้ว่านายเขาแดงเนี่ยกำลังจะกินข้าวมธุปายาส จึงออกเดินรับบิณฑบาต รอที่หน้ากระต๊อบ นายเคราแดงเห็นพระเถระเท่านั้นแหละ ก็เกิดจิตเลื่อมใส คิดว่าเราเป็นเพชฌฆาตฆ่าโจรมานาน ไม่มีโอกาสได้ทำบุญให้ทาน เดี๋ยวนี้บ้านเราก็มีข้าวมธุปายาสอย่างดี เหมาะแก่การที่จะถวายท่าน พระเถระนี่ก็มาได้ทันเวลาเหมาะเจาะพอดี อาหารเราก็มีแล้ว ผู้ที่รับทานก็มีแล้ว จึงนิมนต์ท่านเข้ามาในกระต๊อบ ถวายอาหารที่ตนเองจะรับประทานนี่แหละ เทลงในบาตรจนหมด ไม่เหลือไว้เลย เพราะความที่ตนเองเนี่ยเกิดมาไม่เคยได้ทำบุญให้ทานสักครั้งเดียว จึงถวายทานเพื่อชดเชยกับที่ตนเองเนี่ยไม่เคยได้ทำ แกอาจจะมีความคิดอย่างนี้ก็ได้ ทั้งที่ตนเองเนี่ยเกิดมาก็ยังไม่เคยกินข้าวมธุปายาส แล้วก็ถวายพระเถระจนหมด โดยไม่เหลือไว้ให้ตัวเองกินเลย ทำไมมันเป็นอย่างนั้น คือต้องเข้าใจก่อนว่า การให้ทานนั้นน่ะ เพื่อขจัดความโลภ ขจัดความตระหนี่ถี่เหนียวของตนเอง การที่เราให้ลักษณะเนี้ย เราก็จะได้เห็นธาตุแท้ของความตระหนี่ถี่เหนียว ที่มันมีอยู่ในตัวของเราด้วย ถ้าเราไม่ให้ เราไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นธาตุแท้ของมัน มันก็จะยิ่งเพิ่มทวีคูณขึ้นมากเท่านั้น ความอยากมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนไม่มีที่จะมาเติมเต็มมันได้ นี่คือเหตุผลของการให้ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราจะให้ใคร เราจะให้ของดีๆ หรือให้ของไม่ดี เราก็ต้องให้ของดีๆกับเขา นี่คือสิ่งที่เราควรทำ ถ้าให้ในสิ่งที่ไม่ดี เขาก็จะไม่เห็นคุณค่า นี่คือหลักการของการให้ เมื่อถวายพระเถระเสร็จแล้ว ก็นั่งพัดวีท่านในเวลานั่งฉัน เพราะความที่ตนเองเนี่ยไม่เคยได้กิน มีความอยากเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พระสารีบุตรก็รู้ดี จึงแบ่งให้นายเคราแดงกินพร้อมๆกัน หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว พระเถระก็กล่าวอนุโมทนา ปรากฏว่านายเคราแดงเนี่ยไม่มีสติสมาธิในการรับฟังอนุโมทนาบุญเลย อุบาสก ทำไมท่านไม่มีสติสมาธิเลย บุญกุศลที่ท่านทำในครั้งนี้ก็ได้บุญน้อยนะ พระคุณเจ้าผู้เจริญ กับผมเนี่ยเป็นเพชฌฆาตมา55 ปี ฆ่าคนตายก็มากมาย กับผมคิดแต่สิ่งที่ผมเคยกระทำไว้ มันตามมาหลอกหลอนกับผมอยู่ตลอดเวลา พระเถระเนี่ยก็คิดอุบายได้ว่า ถามว่าท่านเนี่ยเจตนาทำเอง หรือมีใครมาสั่งให้ท่านทำ โอ้ยกับผมทำตามคำสั่งขอรับพระคุณเจ้า ถ้าทำตามคำสั่งแล้วเนี่ย ท่านจะมีความผิดอะไร ไหนบอกเราทีสิว่า ท่านมีความผิดหรือไม่มีความผิด ไม่มีความผิดขอรับพระคุณเจ้า อ้าวถ้าว่าไม่มีความผิด ท่านจะไปคิดมากเพื่ออะไร เพราะความที่นายขาวแดงเนี่ยมีปัญญาทึบ ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง พระเถระเนี่ยหลอกว่าไม่ผิด เพื่อที่จะให้จิตได้เกิดเป็นบุญกุศลในเวลาแสดงธรรมนั้น ถามว่าฆ่าคนตายตามคำสั่งผิดไหม คือต้องเข้าใจว่าการพรากชีวิตคนอื่น สัตว์อื่น ไม่ว่าจะด้วยจงใจไม่จงใจก็ตาม ความผิดก็มีอยู่แล้ว เป็นบาปอยู่แล้ว เพียงแต่การทำด้วยเจตนากับไม่เจตนา ความผิดอาจจะไม่เท่ากัน ยังไงก็ผิด ถือว่าเป็นกุศโลบายของพระเถระ พระอรหันต์เนี่ยไม่มีเจตนาที่จะโกหกหลอกลวงผู้อื่น เหมือนนักกฎหมายผู้พิพากษาที่ยกผลประโยชน์หรือลดโทษให้กับผู้ที่ไม่มีเจตนา นายขาวแดงเนี่ยก็สำคัญว่าตัวเองไม่ผิด จึงทำให้จิตเนี่ยไม่วิตกกังวลอะไร จิตจึงสามารถรับเอาบุญกุศลได้อย่างเต็มที่ จิตของท่านเนี่ยก็มีอารมณ์มั่นคงตั้งมั่น ทำให้เป็นผู้มีจิตไปในกระแสเบื้องบน เป็นจิตที่ไม่ตกต่ำ เป็นจิตของพระโสดาบัน หลังจากนั้นก็ถือบาตรตามส่งพระเถระไปที่วัด ขากลับนายขาวแดงเนี่ยก็เดินกลับบ้านด้วยจิตที่เบิกบานแจ่มใส ไม่ได้ดูเลยว่าโคแม่ลูกอ่อนเนี่ยกำลังหวงลูกของมันอยู่ วิ่งชนนายคราวแดงเสียชีวิตอย่างน่าอนาถ ชาวบ้านทั้งหลายก็ต่างพากันเศร้าสลดใจ เพิ่งเกษียณแท้ๆ ก็มาตายเสียแล้ว ไม่น่าเลย ข่าวนั้นก็เป็นที่กล่าวขานในหมู่ภิกษุทั้งหลาย ต่างก็พากันสงสัยเรื่องนายคราวแดง เป็นเพชฌฆาตฆ่าคนมามาก จะไปเกิดในนรกขุมไหนน้อ พระพุทธเจ้าได้ยินก็เลยยกเรื่องนี้แสดงธรรม ภิกษุทั้งหลาย นายคราวแดงนั้นน่ะ บังเกิดแล้วในสวรรค์ชั้นดุสิต เขาได้กัลยาณมิตรผู้ใหญ่อย่างสารีบุตร ได้สมบัติใหญ่ บุรุษนั้นทำอกุศลไว้มากก็จริง แต่จิตของเขานั้นสามารถทำลายกิเลสได้ในระดับหนึ่ง เพราะฟังอนุโมทนากถาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พวกเธอทั้งหลายก็อย่าได้คิดว่า ธรรมกถาเพียงเล็กน้อยนั้น จะไม่สำเร็จผล หากว่าคำพูดตั้งมากมายที่ไม่ประกอบด้วยคุณงามความดี ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ คำพูดพวกนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่ว่าคำพูดแม้เล็กน้อย ที่ทำให้เกิดเป็นบุญกุศล ทำให้เกิดเป็นคุณงามความดี ฟังแล้วทำให้จิตใจเกิดความสงบระงับได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ มีค่ามหาศาล ประมาณไม่ได้ ก็มีคำถามว่า ทำบาปมามากๆ จิตเป็นบุญกุศลคราวเดียว ครั้งเดียว ก็ทำให้เกิดในสวรรค์เลยเหรอ ก่อนอื่นจะต้องอธิบายเรื่องโอกาสเสียก่อน ยกตัวอย่าง เราได้รับสิ่งที่ดีๆ ได้เกิดในที่ดีๆ ในที่ที่มีแต่สิ่งที่ดีๆ กับคนที่ไม่มีโอกาสประสบพบเจอสิ่งที่ดีๆเลย ถามว่าใครจะมีโอกาสมากกว่ากัน เรามีโอกาสอยู่ในสังคมที่ดีๆ ได้ศึกษาในสิ่งที่ดีๆ โอกาสของเราก็จะมากไปด้วย การสร้างบุญกุศลก็จะมากไปด้วย สิ่งไม่ดีทั้งหลายที่เราเคยกระทำไว้ มันก็จะเบาบางลง ไม่เหมือนกับบางคนไม่มีแม้แต่โอกาสเลย สังคมสภาพแวดล้อมมันก็จะส่งผลโดยอัตโนมัติ ถ้าใครที่ยับยั้งชั่งใจไว้ได้ ก็จะไม่หลงกระทำความผิด เหมือนกับที่เราเลือกทางที่ถูก สิ่งดีๆ อะไรก็จะราบรื่นไปหมด มันก็เป็นลักษณะนั้น ฉะนั้นการที่ได้เกิดในสวรรค์ ก็ถือว่าได้เกิดในสถานที่ที่ดี สภาวะจิตก็จะดีไปด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าบาปที่ทำไว้แล้ว แล้วจะไม่ส่งผล แต่บาปมันจะเบาบางลง มันอาจจะส่งผลน้อย และมันจะต้องให้ผลแน่นอน เมื่อเคลื่อนจากสวรรค์แล้ว ก็อาจจะไม่ตกนรก อาจจะมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อใช้กรรมที่ตนเองกระทำไว้ คือมนุษย์เนี้ยถือว่าเป็นทางแยกระหว่างนรกกับสวรรค์ แต่ถ้าเกิดเป็นมนุษย์แล้วยังทำชั่วอีก ก็จะมีนรกเป็นที่ไปในเบื้องหน้าแน่นอน